สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ องค์ประกอบของดนตรีหมายถึงส่วนต่างๆของดนตรีที่นำมาประกอบกันเป็นบทเพลง ทำให้บทเพลงมีความสมบูรณ์ไพเราะน่าฟัง องค์ประกอบของดนตรีมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง จังหวะ จังหวะในเพลงนั้นเป็นส่วนย่อยของเพลง ซึ่งแบ่งเป็นระยะเท่าๆกัน และมีความสม่ำเสมอ จังหวะเป็นสิ่งที่กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง แบ่งออกเป็นสามแบบ คือ หนึ่ง จังหวะพื้นฐาน ก็คือจังหวะที่อยู่ในใจของผู้บรรเลงและผู้ขับร้อง โดยไม่ต้องมีเครื่องให้สัญญาณจังหวะใดๆ สอง จังหวะฉิ่ง คือการใช้ฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะ เสียงฉิ่งเป็นจังหวะเบา เสียงฉับเป็นจังหวะหนักค่ะ ตัวอย่างจังหวะฉิ่งนะคะ เรียกเป็นอัตราจังหวะ ดังนี้ จังหวะสามชั้น จังหวะสองชั้น และจังหวะชั้นเดียว สามชั้นคือจังหวะช้า สองชั้นคือจังหวะปานกลาง และชั้นเดียวคือจังหวะเร็วค่ะ ต่อไปจังหวะหน้าทับคือการใช้เครื่องทำนองเครื่องหนังเป็นเครื่องกำหนดจังหวะ โดยนิยมใช้หน้าทับดังนี้ ใช้ตะโพน ใช้โทนรมนา และใช้กองแขกค่ะ โทนรมนานะคะ จะใช้ในวงเครื่องสายนะคะ สอง ทำนอง คือเสียงที่มีระดับสูง ต่ำ สั้น ยาว ที่นำมาผสมผสานกันให้สอดคล้องกับจังหวะของเพลง ทำนองเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ฟังสามารถจดจำเพลงได้ค่ะ สาม เสียง คือสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยหู เสียงเกิดจากการสั่นสะท้อนของแหล่งกำเนิดเสียง และเปลี่ยนแปลงได้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นที่แตกต่างกัน ซึ่งเสียงจะมีคุณสมบัติสี่ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ระดับเสียงก็คือความสูงต่ำของเสียง แล้วก็มีความถี่ที่แตกต่างกัน ข้อสอง คือความสั้นยาวของเสียง ซึ่งบางครั้งเราจะได้ยินลักษณะของการลากเสียงยาวๆ หรือบางครั้งเราก็จะมี เอ่อ เราจะได้ยินเป็นลักษณะห้วนๆสั้นๆ ซึ่งลักษณะนี้เขาเรียกว่าความสั้นยาวของเสียงค่ะ ข้อสาม ความเข้มของเสียงก็คือความหนักเบาของเสียงที่ทำให้เพลงสามารถบ่งบอกและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือคุณภาพของเสียงทำให้ผู้ฟังนะคะสามารถแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีได้ค่ะ ต่อไปเป็นการประสานเสียง การประสานเสียงคือการเกิดเสียงพร้อมกันสองเสียงขึ้นไปนะคะ ตามลีลาของเพลงค่ะ หนึ่ง การประสานเสียงโดยบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน การบรรเลงทำนองหลักเสียงหนึ่ง และก็การบรรเลงทำนองประสานอีกเสียงหนึ่งพร้อมกันไป แต่เป็นเครื่องดนตรีที่มีชนิดเดียวกัน อย่างเช่นจะเข้ที่นักเรียนเห็นนะคะ ตัวหนึ่งบรรเลงทำนองหลัก และอีกตัวหนึ่งทำบรรเลงทำนองประสานค่ะ ข้อสอง การประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน การบรรเลงที่มีจังหวะและทำนองเดียวกัน มีการบรรเลงพร้อมกันค่ะ ก็คือเอาระนาดระนาดเอกกับระนาดทุ้มมาบรรเลงพร้อมกันนะคะ เรียกว่าการประสานเสียงเครื่องดนตรีชนิดที่ต่างกัน เป็นทำนองเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อที่สาม การประสานเสียงโดยการแปรทำนองค่ะ การบรรเลงที่มีการดัดแปลงพลิกแพลงทำนองของนักดนตรีทำให้เกิดเสียงประสานขึ้น แต่จะถือทำนองหลักเป็นสำคัญ ยกตัวอย่างในวงดนตรีที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ มี เอ่อ ฆ้องวงใหญ่ ระนาดเอก จะเข้เห็นไหมคะ โดยที่ฆ้องวงใหญ่จะเป็นทำนองหลักที่เหลือจะแปลทำนองค่ะ ต่อไปพื้นผิวของดนตรีก็คือลักษณะแนวเสียงต่างๆในเพลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนค่ะ คีตลักษณ์คือลักษณะรูปแบบโครงสร้างของเพลงที่กำหนดขึ้นโดยที่ผู้ประพันธ์เพลงเป็นผู้กำหนดค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีไปแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปวันนี้ สวัสดีค่ะ